สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย คลิปนี้แอดก็ได้รวบรวมคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวเวียดนาม ที่ได้พูดถึงเกมนัดชิงที่ทีมชาติไทยพ่ายกับทีมชาติเวียดนามหนึ่งประตูต่อศูนย์ ซึ่งเกมนี้ต้องบอกเลยว่าไทยแพ้ประสบการณ์ของเวียดนามจริงๆนะครับ คือเวียดนามเก๋าเกมกว่า แต่ทีมชาติไทยเราเองก็เล่นได้ดี ซึ่งกล้าเล่นในนัดชิงขนาดนี้ก็ถือว่ามีแนวโน้มในอนาคตที่ดีนะครับ ซึ่งเกมนี้เวียดนามได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ สี่สิบห้า ใกล้จะหมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะครับ โดยได้ประตูจากลูกเตะมุม ส่วนทีมชาติไทยเราเองก็มีโอกาสทำประตูในหลายๆจังหวะ แต่ก็ยังไม่เป็นประตูสักที ส่วนแฟนบอลชาวเวียดนามจะว่ายังไงในนัดนี้ เราไปฟังคอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่านะครับ ได้บอกว่า นัดที่แล้วเราอ่อนแรง แต่โชคดีที่แมตช์นี้ เราพยายามอย่างดีที่สุด เพื่อเอาชนะทีมที่แข็งแกร่ง เวียดนามอ่อนน้อมถ่อมตน แต่รักทีมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เสมอมา มาเติบโตไปด้วยกัน นี่เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับก็ได้บอกว่า ขอแสดงความยินดีกับเวียดนาม รักษาคลีนชีท สปิริตของคุณแข็งแกร่งมาก แม้จะติดโควิด แต่ไม่ท้อถอยและคว้าชัยอย่างรุ่งโรจน์ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไทยแลนด์เล่นได้ดี แต่เวียดนามสมควรได้รับชัยชนะสำหรับทัวร์นาเมนต์ที่แปลกประหลาดที่สุดของ เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม จนถึงตอนนี้ทีมอื่นๆ เช่นลาวและติมอร์เลสเต ก็มีความก้าวหน้ายินดีด้วยทั้ง สี่ ทีมสำหรับผลงานอันยอดเยี่ยม อาเซียนแข็งแกร่ง คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ก็ได้บอกว่า ขอแสดงความยินดีกับเวียดนาม ขอให้สนุกกับวันแห่งถ้วยรางวัล รักจากกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาครับ ทั้งสองทีมพยายามอย่างเต็มที่แล้ว กลับบ้านไปสู้กับโควิด สิบเก้า กันเถอะ พูดถึงโควิด สิบเก้า สปป.ลาวไม่ได้เล่นนัดชิงที่สาม เนื่องจากโควิด สิบเก้า และแมตช์ก็ถูกยกเลิกในที่สุด คอมเมนต์ต่อมาครับ ได้บอกว่า พวกเราชาวเวียดนามตัวเล็ก แต่จิตวิญญาณของเรากล้าหาญมาก ต่อสู้เพื่อสีธงชาติ เพราะประเทศของเราถูกรุกราน และถูกกดขี่ด้วยสงครามมากมาย ดังนั้นทุกครั้งที่เราต่อสู้ สามัคคี ชัยชนะอยู่ในใจทุกคนเสมอ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไทยเตะได้ดีมากและพยายามอย่างมาก คือเกมนี้ทีมชาติไทยถามว่าเล่นดีไหม เล่นดี เล่นดีมากด้วยนะครับ แต่เวียดนามก็เก๋ากว่าจริงๆ ต้องยอมรับในจุดนี้ว่าเวียดนามก็มีความเก๋ากว่า แต่สิ่งที่ไม่น่าทำก็คือชอบนอนเกินไปนะครับในแมตช์นี้ ไม่แมตช์นี้นะ แมตช์ แมตช์ที่แล้วที่เจอกับไทย แมตช์ที่แล้วก็นอนเยอะมาก แมตช์นี้ก็นอนนะครับ นอนจนได้แชมป์เลย เอะอะนอนอย่างเดียวนะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ก็ได้บอกว่า ขอแสดงความยินดีกับ ยู ยี่สิบเอ็ด ทีมเวียดนาม ชุดที่สาม สำหรับแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปีนี้ ฮิฮิ แม่มีด้วยนะครับ แฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยก็ดีมากเช่นกัน ไทยสมควรเป็นทีมที่แข็งแกร่งเป็นอันดับสองในอาเซียน เวียดนามก็ให้ไทยเป็นอันดับสองนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ หนุ่มเวียดนามได้พิสูจน์แล้วว่าการนอนเป็นแชมป์ได้ เพื่อนชาวไทยควรเรียนรู้ที่จะนอนให้ดี เพื่อเป็นแชมป์ ขอแสดงความยินดีนักรบเวียดนาม ที่ฝ่าวิกฤตโควิดก้าวขึ้นเป็นแชมป์ มีบอกไทยด้วยนะครับว่าการนอนเป็นแชมป์ได้ ก็นอนจริงๆนะครับ เวียดนามก็นอนจริงๆจนเป็นแชมป์จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ก็ได้บอกว่า ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด แฟนๆชาวไทยจะใช้เหตุผลที่ใช้ ยู สิบเก้า แพ้กับ ยู ยี่สิบ ของเวียดนาม ดังนั้นอย่าลืมว่าครั้งนี้มันเป็นเพียงทีมชุดที่สอง เพราะว่าทีมที่หนึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า คอมเมนต์ต่อมาครับก็ได้บอกว่าสปิริตยิ่งใหญ่ เอาชนะอุปสรรคที่เรียกว่าโควิด และภูมิใจที่ได้เป็นแชมป์ คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นงานที่ดีเวียดนาม เบอร์หนึ่งแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อมาครับ อย่าบอกว่าทีม ยู สิบเก้า ทีมเวียดนามอายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปี ไม่ต่างกันมาก คนไทยอย่าเยอะ ก็มีขิงนิดหน่อยนะครับ แฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ความจริงที่ว่าเวียดนามและไทยต่างก็เป็นเบอร์หนึ่งของ เอ เอฟ เอฟ จนถึงตอนนี้ แต่ทีมอื่นๆก็มีความก้าวหน้าอย่างมาก และใกล้เคียงกับระดับของพวกเรา ต่อมาครับ เป็นเกมที่ดี ทั้งสองทีมเล่นได้ดี หวังว่าทีมในอาเซียนจะได้ร่วมบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อมาครับ ทั้งสองทีมทุ่มสุดตัว และหวังว่าหลังจากแมตช์นี้ ผู้เล่นของลาวเวียดนามประเทศไทยจะไม่มีผู้เล่นติดเชื้อโควิด คอมเมนต์ต่อมาเลยครับ ขอแสดงความยินดีกับเวียดนาม และขอให้โชคดีอีกครั้ง ในครั้งต่อไปที่ประเทศไทยรักจากสปป.ลาว ต่อมาครับ ทั้งสองทีมเล่นได้ดีในนัดนี้ และเวียดนามก็โชคดีที่ชนะ ขอแสดงความยินดี ต่อมาครับ ฟุตบอลเวียดนามกับไทยมีเสน่ห์ในทุกระดับเสมอ เคารพประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเลยครับ ก็ได้บอกว่า ก่อนเกมไทยโม้ใหญ่มาก นักเตะไทยอายุแค่ สิบหกถึงสิบเก้า ปี แต่เล่นเยอะและเล่นอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยจะไม่มีวันดีขึ้น ถ้าคนหนุ่มสาวยังมีทัศนคติแบบนี้ ต่อมาครับ ไม่มีอะไรสนุกไปกว่าการชนะไทยทั้งสองนัด เรายังคงครองตำแหน่งราชาอาเซียนคนใหม่ และคอมเมนต์สุดท้ายครับที่นำมาให้ชมกันในคลิปนี้นะครับ ได้บอกว่า ขอแสดงความยินดีกับทีม ยู ยี่สิบสาม เวียดนาม นั่นคือจิตวิญญาณของเวียดนามที่ไม่เคยยอมแพ้ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ด้วย คุณมีกลุ่มนักเตะเยาวชนที่มีแนวโน้มในอนาคต นักเตะมีเทคนิคที่ดีมาก แต่น่าเสียดายที่จบไม่สำเร็จ อย่างไรก็ตามปีนี้ ยู ยี่สิบสาม เวียดนาม เป็นทีมชั้นนำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เจอกันใหม่ทัวร์นาเมนต์หน้านะ แล้วก็สติกเกอร์ยิ้มนะครับ ยิ้มแบบเยาะเย้ยนิดนึง ครับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวเวียดนามที่ได้พูดถึงนัดชิง ที่เวียดนามเฉือนเอาชนะไทยไป หนึ่งศูนย์ ซึ่งการชนะครั้งนี้ก็นอนค่อนข้างเยอะนะครับเอะอะก็นอนผู้รักษาประตูเซฟได้ก็นอนไม่รู้ว่าเจ็บตรงไหน ก็น่าเสียดายนะครับที่ทีมชาติไทยแพ้เวียดนามในครั้งนี้แต่ก็ต้องชื่นชมทีมชาติไทยด้วยนะครับที่เล่นได้อย่างมั่นใจและก็กล้าสู้กับเวียดนามถึงแม้ว่าเวียดนามจะเก๋ากว่าจริงๆก็เถอะ เอาละครับคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการนำเสนอความคิดเห็นแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคอมเมนต์แฟนบอลคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ